อีกแล้วกระดูกยังข้ามาอีก
สวัสดีพี่น้องมื้อนี้มีของแปลกๆที่มาเล่าสู่พี่น้องฟังเนาะอืม
ของ
ลุงทองกำลังตะกล ดินเนาะพี่น้องอืมลุงทองสิเฮ็ดไอ้ธนาคารน้ำครับมื้อนี้พี่น้อง ธนาคารน้ำไว้เพื่อรับน้ำในถนนพี่น้องนี่เพิ่นตกลงมาหรือเพิ่นขังมานี่พี่น้อง นี่ขังในถนนเนาะครับผมยางไปมายากลุงทองก็เลยสิมากลหลุม เฮ็ดธนาคารน้ำพี่น้องพอดีกลมาพอหลัก คล้ายๆหลักโฉนดพี่น้องนี่ เนาะครับผม ลักโฉนดเก่าโบราณแต่ย่ามใดพี่น้องบ่ฮู้คือกัน เนาะครับผมเพราะว่าดินมันนี่ก็บ่ได้ถมพี่น้องเป็นดินเก่าดิน โบราณโบราณเลยพี่น้องมันนี่บ่เคยเอาดินลงมาถมเนาะครับผม แต่ก็ลุงทองก็กลลงไปลงไปไปโผล่เอาพี่น้องนี่ เนาะครับผม ก็อยู่เข้ามาในพื้นที่ลุงทองอยู่ประมาณห้าสิบเซนเนาะพี่น้องนี่จากหลักไอ้ที่เพิ่น ผังไว้ตั้งแต่สมัยพ่อกับแม่เนาะพี่น้องเนาะนี่ เนาะครับผมกะ โดนกว่าห้าสิบหกสิบปีแหละพี่น้องนี่รักตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่ อาจจะเป็นพี่ลุงทองอยู่รักตัวนี้ <laughs> เนาะครับผม นี่ลุงทองก็ <coughs> อุ้ยจามพี่น้องขอโทษครับผม อืมลุงทองก็มากวนหลุมกับมาพอรักโฉนดเก่าคล้ายๆรักโฉนดพี่น้อง อืมก็บ่ฮู้ว่าเป็นรักอีหยังคือกันเนาะครับอ่ะ กะ ถ้าค่อยเบิ่งเนาะพี่น้องเดี๋ยวลุงทองสิขุดขึ้นมาให้เบิ่งว่าเป็นหลักแบบใดชนิดใดเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะก็ขอจบคลิปไปแต่เพียงส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ